ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องในคิด Channel นะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับในเกมอะไรครับทุกคน
Chased by Darkness
เป็นเลด
โอ้ยเหี้ยไม่อยากพูดได้เพราะนี่คือ
แน่นอน
แล้ว
เกมผี เอาล่ะทุกคนเตรียมอาวุธและยิงสิ่งที่อยู่ตรงหน้าซะด่วน ทำได้ดีมากเลยไอ้ลิง
นิ่งเล ย
เอาล่ะ เราต้องมาห้องนี้
อย่าง นี้คุณต้องเพิ่มงบประมาณกล้วยผม
งบประมาณกูจะหมดกับกล้วยมึงนี่แหละ นี่ไงแฟ้มเอกสาร
เอาอะไรครับจ่ามา
เดี๋ยวทำไมเสียงกูสะท้อนวะ
อุ้ย
พี่นัทเสียงสะท้อนจากมึงแน่ๆเลยไอ้เหี้ย
ทำไมวะ
เอาล่ะกด M เพื่ออ่านขึ้นมา ไปดูดิ
เสียงร้อนเหรอ
ทุกอย่างเริ่มต้นจากการมาถึงของนักโทษ ตั้งแต่นั้นมามีสิ่งต่างๆ ก็ออกจากปกติหมายความว่าไงวะภาษาไทย นักโทษส่วนใหญ่พยายามปลิดชีวิตตัวเอง เมื่อฉันบอกว่ามันอาจจะเป็นอิทธิพลเหนือธรรมชาติ พวกเขาเรียกฉันว่าคนบ้า หากคุณกำลังอ่านข้อความนี้ ฉันต้องอยู่ที่ไหนสักแห่งในคุกวางกระดิ่ง
สักแห่ง
ลงเพื่อกันวิญญาณร้ายให้ห่างจากที่นี่มองหาฉัน
กูงงภาษาไทยวะ
กูดูกัน
กระดิ่ง
เอาล่ะ ดูเหมือนว่า คนที่เขียนจะเป็นคนที่ขอร้องพวกเรานะ เอาล่ะทุกคน เตรียมลูกกระสุน
มันเริ่มแล้วจำสิไปจำสิไปจำสิ
ถ้าเกิดพวกมึงเห็นแพะดื่มนมแล้วเดินเข้ามามึงยิงได้เลย มันไม่เอานมให้มึงกินหรอกยิงมัน
ดื่มนมเหรอ สะกดแล้วสะกดแล้ว
โอเคส่งแล้ว ไป
ไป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 
ตรวจสอบห้องตรวจสอบห้อง
เฮ้ยระวังระวังเปิดประตูเปิดประตูเปิดประตูดิยิงให้
ยิงสวย
อือ
นิ่งเลย เอาไงเอาไงต่อดีจ้า
เอาล่ะเราเดินไปข้างหน้าสำรวจ
นำเลยครับจ้า
นี่ไงเพชรเนี่ยเก็บมา
เก็บคนละอันคนละอันได้คนละอัน
เราต้องไปหาจุดเผาสินะ เอาล่ะคุณผู้ชมดูเหมือนว่าเกมนี้จะดีอย่างหนึ่งคือว่าเราถือปืนได้เพราะฉะนั้นเราจะไม่กลัวทั้งสิ้น
เราต้องหากุญแจระหว่างทางด้วยไงจ่า
ว่ะเราต้องหากุญแจ
แต่ ถ้าเปิดประตูดิยิงให้
ไปเลยไปเลย
อ่ะเปิดนะ
เปิดปุ๊บ
อุ้ยหลายทีเหลือเกิน
ดีมากเข้าไป ใครพอมีความรู้เรื่องสถานที่ที่นี้บ้างว่าไอ้พลทหารเอ้ย
ไม่ผมไม่ค่อยเข้าที่นี่เท่าไหร่อ่ะ
ดีแค่เรือนจำนะกูไดีข่าวว่ามึงเข้าบ่อยเลยดิ
ยิงที่ไหนอ่ะ
ที่ไหน อันนี้หนักเลย
นี่มันสถานีตำรวจ
เรียนแล้ววะ
นี่มันสถานีตำรวจพี่มืด นายไม่เคยมาอย่างนั้นเหรอฮะ
เอาเคยดิมึงดูชุดกูดิ
จ่านี่ จ่าว่าที่นี่ต้องมีโศกนาฏกรรมอะไรร้ายแรงแน่เลยอะแค่เนี้ยเมนแตกเยอะมากเลย
โอเค
เออ
เอาล่ะทุกคนบรรจุกระสุน
ประจำที่
ซ้ายขวาดู
มัน
แบ่งกัน
ให้ดี
จุแล้วจ้า
เฮ้ยพวกคุณเป็นทหารมือใหม่
มาดิแพ้ มาแล้ว
อย่าสั่น
เบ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 
อย่าสั่น ยิงกันคนละนัด
ได้ได้ได้
เดี๋ยวถ้ามันระยะประชิดเดี๋ยวจ่าจัดการเองดูปืนด้วยกูถืออะไร มาดิ
คนอื่นปืนใหญ่ยังอะผมลูกโม่เองอะ
มาดิมาดิ
ดูเหมือนว่าเราต้องลงไปยิง
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย เอา
เอ๊ะสงบแล้ว
ไปเฮ้ยเราลองไปทางมัน
นี่นะตัวที่เขาว่ากัน
เฮ้ยทางมันมีของอยู่
ไปทางไหนวะคุณลืมเลย
นี่ทางนี้ทางนี้จ้าเดินเดินเดิน
เดี๋ยวมันข้างเดี๋ยวมันข้างเดี๋ยวมันข้าง
ทางนี้ต้องมีกุญแจห้องพยาบาล
ไอเวรเอ้ย
ไปไปไปจ้าแล้ว
เราต้องมาข้างล่างหากุญแจหากุญแจ
เราเหมือนเรากลับมาจุดเริ่มต้นเลยอะไม่ได้คิดไปเองอะ
ไอ้กูไม่เคยเข้าต่างหากหรอก ใช่เราว่ามาหากุญแจไงซัด
จุดเริ่มต้น เฮ้ยไอ้เนี่ย
ชิบหาย
มันมีกุญแจไหมไม่มีอะมันต้องเป็นกุญแจห้องบันทึก
ทางนี้ปะนี่ไงห้องบันทึกอยู่นี่ไม่ใช่เหรอ นี่ไง
ห้องบันทึกจ้ะ
ใช่ปะเอาไม่ใช่ปะ
ใช่ปะ
มันอยู่ไหน
เฮ้ย
กุญแจอยู่ไหน
เราต้องไปทางอื่นนะจ้ะ เฮ้ยชั้นล่างไงเราต้องลงล่างปะชั้นล่างอยู่ไหนวะ
ใช่เราต้องเอา
ใช่แล้ว
มึงพากูมั่วแล้วไอ้ลิงน่าใช่
เปิดไม่ได้เลยวะ
มั้งนะ
<laughs> กูไม่เคยเข้ามาไอ้สัส
เฮ้ย
โอเค
มันมา
เออเออเออ
ประจำที่ประจำที่ประจำที่เลย
ขอหนึ่งคนอยู่กับผมอีกคนอีกสองคนอยู่ข้างหลังอยู่นู่น
เฮ้ย สงบยัง
เดี๋ยวส่งแล้วเราต้องห
ส่งไว้ส่งไว้ส่งไว้
าเนี่ยชั้นใต้ดินน่ะอยู่ไหนวะ
กระสุนหมดแล้วอ่ะอันนี้ห้องน้ำอ่ะโอ้โหเต็มเลยยิงยิงเลยยิงเลย
ยิงแล้วยิงแล้วเหลือนัดเดียวมันเหลือนัดเดียวจ้า
ยิงทีละคน ยิงทีละคน
ผมเหลือศูนย์นัดเอ๊ะอาจจะเป็น
หากระสุนข้างทาง
หายแล้ว
หากระสุนข้างทาง
นี่อาจจะเป็นห้องนี้นะ
ห้องไหน
อ๋อนี่ไงนี่ไงจ่า
อยู่ไหน
อยู่นี่จ่า
เร็วทำเลยทำเลยทำเลยท
โอเค
เปิดประตูยิงมาเลยจ่าผมไม่มีกระสุนแล้ว
เฮ้ยหมั่นไส้เลยกูยิงเลย
เย้ นี่เลยเฮ้ย
คุมกัน
จ่าข้อความ
ำไอ้ยิงยังไม่โดน
คุมกัน เร็วคุมกันหน่อยอย่าข้อความ
กระสุนหมดเฮ้ยกระสุนตรงนี้มีเติมอยู่
หมดแล้วจ้า
เอาล่ะ ดูซิ หมายเหตุ
ฮัลโหล
อะไรวะเนี่ย
ฮัลโหลฮัลโหล
เขาเห็นคุณเขาได้ยินคุณเขาต้องการคุณใครวะไม่มีใครเอาลูกหน่วยกูออกจากทหาร Task Force 141กูได้หรอก
แน่นอน
แน่นอนและทีมเราต้องมี Ghost ด้วยแค่นี้ก็กลายเป็น
เจอสุดแล้ว
community แล้ว
เฮ้ย ห้องนี้ปะ
แต่วะ
กด E ค้าง แล้วก็เปิดประตูนี้ผมจำไม่ผิด ผมเคยเข้ามาสำรวจก่อนนี่ไงจอ
นี่มันข้างนอก
เผาเลยนี่ไงจอ
เนี่ยเนาะ
ไฟเยอร์
กูต้องการคุก
เนี่ย Ghost Rider เลยดูดิสัมภเวสีเต็มเลย
แล้ว เราต้องเอามาเผาไงใช่ปะ
เฮ้ยใครมีที่เผาอะมาขั้นแรกเปิดก่อนเลยหนึ่งชิ้น
เฮ้ย
คนที่สองเปิดเลย
เฮ้ย
ไงอะ
เออ
ข้างหลัง
นี่มีพี่มี
ข้างหลัง
กด
ไม่อยู่นี่
ข้างหลัง
E
ไหน
กด E ก่อนเผาก่อนเผาอย่างนี้ก่อน
มันมาแน่ มันมาแน่มันมาแน่ เอาล่ะพลทหารยืนเรียงเป็นทหารปฏิบัติ
สวย ได้เลยจ้า
มันมาปุ๊บก็ยิงถล่มเลย
ผม ได้จ้า
เออทำไมจอสั่นจอสั่น
ฮัลโหล
มันกำลังเกิด
เอาแล้วเอาแล้ว
มันกำลังวิ่งมา
เฮ้ยยิง
มาแล้วยิงมัน
สงบยัง
สงบแล้วป่ะเออสงบแล้วไป
ส่งแล้วส่งแล้วส่งแล้ว
ไปวิ่งไป
ไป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 
อะไรมีอะไร
ได้ยินพี่ได้ยิน
คัดก่อนคัดก่อนกูโดนใช้
ไอ้ตาม
ไอ้เหี้ยเตอ ตามโดนแดด
อย่ายุ่งกับพลทหารกูด้วยเว้ยไอ้แกะ
เอ ดีเด
ออกไป
เล เล
มองหน้ากูเหรอ
เออ
กูยิงแม่งเลยไปชิว นี่ยิงขู่เลยเป็นไง เห็นไหมคุณผู้ชมมันกลัวผม
เดี๋ยวเดี๋ยวนม เดี๋ยวนมแพ้ปลาใส่เลย
ไปไปไปวันนี้วันฮาโลวีนเว้ยมันไม่ใช่วันของมึง
มันกลัวผม
ตูด
โอ้ตูดแพะวู้
ห้องหนึ่งเอ้ยห้องนี้จะมีก็ได้นะจ่าเราเคยเข้ายัง
นี่ไง ก็น่ายังนะ
อ่าลองเข้าดู
เฮ้ยเฮ้ยผมกัน
เออ
เอ้ยเอ้ย
เออ
อุ้ยโหอะไรนะเหลือเกิน
โอเค เอาล่ะคุณผู้ชมฮะหน้าที่ของเราคือตอนนี้ต้องหาลูกแก้วสีม่วงๆเพื่อมาเผาเพื่อปลดปล่อยดวงวิญญาณ
พยายามเก็บกระสุนนะพยายามเก็บกระสุนนะ
เฮ้ยจ่าตรงนี้มีอะไรอ่ะ
ไหน
เก็บยัง
เก็บแล้วเก็บแล้วอ๋อเนี่ย ไปเพื่ออ่านเลยดูสิ
กด M เอ้ยรหัส
ไหนคือรหัสอะไร โอเคทุกคนเตรียมปืน
เออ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 เสียอย่างนี้
เตรียมปืน มึงจำได้ไหม
มันจะมาทางไหน
มันมาทางไหนน่า
ทางนี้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 ต้องทางนี้
จะแค่ประตูนี้ เดี๋ยวกูขอยืนบนบันไดก่อนเพื่อ
โอเค
เอ้ยมีคนไปดูมีคนไปดูข้างบนได้ไหมดูข้างบนหน่อยได้ไหมเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้เออมาข้างบน
ความปลอดภัยของจ่า
ไม่อยู่ชั้นนี้มันอยู่ชั้นนี้มัน
เออ
เอาละเตรียมตัว
อยู่ชั้นนี้ อยู่ชั้นนี้อยู่ชั้นนี้
เออมาแล้ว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 
ระวังยิง
ยิง เออโอเคนิ่งแล้วเอ้ย
มันจะมีเสียงมี
จะคลั่งมันจะคลั่งคลั่ง
โอเคมันหมดแล้ว
เสียงหาย สวย
เฮ้ยรีบๆหน่อยเถอะเพราะว่ามันตันนานแล้วนะ
เอาละ โอเค
มันคลั่ง
เออเออเออ
ไป เอาล่ะทุกคน
ไปไหนละโอเค
กระสุนพร้อมแล้วใช่ไหม
เขาละจ่า
พร้อมครับจ่า
แล้ว
เอาล่ะถ้าเกิดมีเด็กผู้หญิงถือ
ข้างหลัง
เฮ้ยหลังหลังหลัง
ตุ๊กตาบาร์บี้ก็จัดการ
เด็กผู้หญิงไหนอะ
ดีมาก
เออเดี๋ยววิ่งแล้ววะ
หน้าห้องนี้ปะ
ใช่ปะ ไม่แต่ห้องนี้มันต้องมีกุญแจเนี่ย
ไม่ได้
หรือต้องไปหาห้องก่อนเราต้องหาห้องนี้มันล็อกอะปะหรือว่าบุ๊ก
ตรงนี้ปะ เฮ้ย มันมาแล้วมันมาแล้ว
รหัสผ่าน 4315
บรรจุกระสุน บรรจุกระสุน
มันจะมาทางไหนเนี่ย
ผมอยู่แล้วจ่า พร้อมครับจ่า
พร้อม
ประตูนี่แหละประตูนี่แหละรอยิงเลย
จากข้างหลัง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยมาไงวะ
มันสงบแล้ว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 
โอเคโอเค โอ้
โอ้ยเหี้ยตกใจ
เอาล่ะยินดีต้อนรับสู่เดือนสกู๊ปกี้มัน
เฮ้ย
<laughs> นี่ปะ
ในห้อง
นี่ปะนี่ปะ
เราต้องใส่รหัสปะรหัสอะไรอะ
นี่รหัสนี่ไงตรงนี้ไง
43อะไร
จำไม่ได้อะเนี่ยตรงนี้ที่ห้องใส่รหัสอะ
4315ใช่ปะเอาไม่ใช่
อะไรอะไรรหัสอะไรรหัสอะไร
มานะขอดูก่อนรหัสผ่านเป็น4315มันไม่ใช่อ่ะ
เร็ว 4315เฮ้ย
ได้ปะ
ไปได้แล้ว
เนี่ยไอ้บุ๊กเออไอ้บุ๊กโอ้โห
What's up baby
สับเบบี้
อุ้ยห้องข้างๆเต็มเลยสำรวจสำรวจ
ฟินิช
ก็
โอ้โห
โอ้นี่มัน
อย่างจะเอนะ
พี่จ้า
โอ้
คุกนี่นะ
น้องม่วง น้องม่วง
เนี่ยเก็บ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  เอาล่ะทุกคน แยกย้ายกันสำรวจถ้าได้ยินเสียงก็เตรียมตัวรวมกันตรงกลางเข้าใจ
อะไร
ครับจ่า
ทางไหนจ๋า
ได้จ่า
เอาล่ะ ผมรู้สึกภูมิใจในตัวพวกเขามากเลยคุณผู้ชมรู้ไหมดูดิเดินกันว่อนเลย
จ่า
ทำตัว
ว่อนเลย
รู้สึกว่าห้องขังนี้มันเป็นห้องขังพิเศษนะจ่าแบบคนร้ายอาชญากรรมสูงไง
เหมือนเด็กไปได้ เอ้ย เนี่ยเจอแล้ว
ใช่
อืม
อุ้ยถ้าเกิดโดนไปก็นิ่ง
เอ้ย
แม่
ลงตัวลงตัว
เฮ้ย อยู่ไหนวะ
น่าอยู่ทางยาวตรงเนี้ย
ด้านหน้าเหมือนกันแหละ
หน้าทางยาวหน้าทางยาว
ใช่
เต็มตัว บรรจุกระสุน
ตามตามหลายคนทางยาว
มาแล้ว
รถตา
โอเคกูยืนแล้วกูยืนแล้ว
โอเคโอเคนิ่ง
โอเค
โอเคหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
แล้วมันนิ่งแล้ว
ไปเฮ้ยตันแล้วตรงนี้ตันตรงนี้ตันแล้วโอเคตรงนี้เคลียร์แล้วพวกเราเคลียร์แล้วตรงนี้เคลียร์แล้ว
กิน โอ้ยอย่า
โอ
นะอย่านะอ้ย่าโกรธนะ
ช่างเป็นสิ่งมีชีวิตที่ลึกล้ำมากเลยอะ
โอ้ตรงนี้ด้วยนะ
พวกแกเคยเห็นอะไรแบบนี้ไหมวะฮะผู้พลทหาร
ไม่น่าจะเคยเห็นนะครับจ่า
ไม่ ไม่อยากเห็นด้วยซ้ำอ่ะ
เห็นแต่หมาสองขา
มันไม่น่าจะมีนะครับจ่า
เอาละเรานี่ไงห้องนี้ห้องนี้ห้องข้างๆเนี้ย เนี่ยจะไปคีย์การ์ด
อันนี้ห้องนี้ ห้องนี้อาจจะมีก็ได้
รหัสอะไร B155 รหัสคืออะไร
อุ้ย
มีใครรู้ไหม
ไม่เรายังไม่เจอรหัสเราต้องไปห้องอื่นก่อน
เราต้องเดินไปทั่ว มาเร็ว
เออสั่นๆนี้มันมาแล้ว
เฮ้ยรวมตัวรวมตัวรวมตัว
เย่เย่เย่
เอาละใครจะอาสาดูแมป ยกมือ
โอ้ย
นิ่งเลยสัตว์
อันนึง
ยกยังไง
มามันมาแล้ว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  สงบยังวะเฮ้ย
เราจะไปห้องเราจะไปห้องไหนอะจ่า
ไป เนี่ย
ขวาเสร็จ
ยิงมาสิเว้ย
แล้วเรา แล้วเราก็เลี้ยว
ยิงแล้วครับจ่า
ขวาแล้วก็ขวาอีกทีหนึ่ง
เฮ้ยตัวนี้มันคุกนี่หว่า
ใช่ปุ๊บ
นี่ไงเนี่ยเจอแล้ว
อาจจะมี
เฮ้ยยิงไม่โดน นี่มันห้องอะไรอ่ะ
เออจ่าเราห้องเดิมจ่า B155
ชิบหายแล้ว
โอ้
เราต้องหา
เดี๋ยว ขอดูแมปก่อน
หายแล้วหลง
แยกย้ายกันก็ไม่ใช่ทางออกที่ดี
ไม่ดีแน่นอนครับจ่า
ไม่ดีเลยเนี่ย
ทาง
ตรงนี้ปะ
ไม่ทางนี้เรามาอย่างคุกเราสำรวจอย่าง
คุกสำรวจแล้วแสดงว่าข้างล่างเราเคลียร์หมดแล้วนี่เราต้องขึ้นไปข้างบนดิ
ข้างบนเหรอ
เฮ้ยช่วยด้วย
ยิงแล้วจ่า
ตรงนี้มันห้องอาหารกูจำได้ โอเคทุก
ใช่
ใช่
คน
นี่แหละ
ห้องอาหาร
เลยได้เวลาไปห้องอาหารได้เวลาไปข้างบนแล้ว
ที่เผา
เราเคยมาตรงนี้แล้ว
เราต้องไปข้างบนเราต้องไปข้างบนมาสิวะไอ้กลวกเอ้ย
ก็ตามจ่าไปแล้วก็ตามเลี้ยว
เฮ้ย
ไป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 
ทุกคนเตรียมตัว
จ่าอยู่ไหน
reload กระสุน
หายชิบหายอยู่ไหนกัน
reload กระสุน
ไปโหลดละ
ดูแล้วครับจ่า
กูไม่รู้มันอยู่ไหน
ชิบหายแล้ว
โอ้ย
ดูหน้าดูหลังดูหน้าดูหลังแต่น่าจะเรื่องนี้แหละ
ยอดแล้ว
จากข้างหน้า
แต่น่าจะเรื่องนี้แหละอ้าว
มันมาแล้ว ยิงมัน ยิงมันเดี๋ยวไว้เฮ้ย
ยิง
ไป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 
โอเคไป
ไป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 
รีบ โอ้เองคิดถึงบ้านกันหรือเปล่าวะฮะ
แต่ไม่รู้ว่าบ้าน
เรามาที่นี่เพื่ออะไร
ไหน
ฮะขอถามหน่อยดิเรามาที่นี่เพื่ออะไรกันวะฮะ
ไม่รู้ไม่รู้ ไอ้
ผมตกงานครับจ่า
งาน
ผมมาเพื่อทำตามสิ่งที่จ่าสั่งครับผม
โอ้ย แกนี่เป็นทหารที่ตอบได้ถูกใจฉันที่สุดเลยว่ะถ้าเกิดไม่ติดว่าแกเป็นผิวสีฉันส่งแกเรียนนายร้อยแล้วอะนะ เอาล่ะคุณผู้ชมมันคือมุกอย่าหาว่ากูเหยียดเลย ขอร้อง
โอ้ผม
คนโดนคนฟังยังขำเลย
โอ้ถล่มเลย
เฮ้ย โอ้โห นี่นี่นี่
หายทั่วเว้ยหายทั่วได้กุญแจได้แล้ว
เฮ้ย เฮ้ยหากุญแจกุญแจกุญแจแล้วจ้า
นี่ไงนี่ห้องข้าง
อันนี้แหละ
โอ้รหัสอะไร
ซี
1106
เรามีไหม
106มีไหมดูดิกดดิ M อ่ะ
M 106
ไปที่รหัสอ่ะรหัสคีย์
106เราไม่มีอ่ะ
โอ้106ไม่มีว่ะ
อาจจะเป็นกุญแจห้องนั่นก็ได้ห้องบันทึกโอ้
เฮ้ยเฮ้ย
มันไงมา
หาที่โล่งๆหาที่โล่งๆหาที่โล่งๆอย่าเอาที่แบบนี้
ใครเขาเก็บ
ยังนี่ไม่โล่งเลย
โอ้ย มันก็โล่งอยู่เลยพี่แต่ว่ามันแคบอ่ะ
โอเคตรงนี้แหละ พวกมึงเตรียมตัวระดมเลยนะ
ได้แล้วจ้า
เดี๋ยวกูแทงให้
มามามา
จ่าวิ่งไวมากเลยนะจ่า
เฮ้ย มันมาแล้ว
อ้าวนัดเดียวนิ่งเลย
ยิงดิ
อีโอ้โห
โอ
ยิงไปรีบไป้ออกจากนี่
ย
ออกจากที่นี่ นี่ไงเรามาห้องนี้
นี่มา
โอ้ย
นี่อ๋อโอเค
ไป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 
ข้างบนคือไอ้นี่เว้ย เนี่ยเข้าได้แล้วตรงนี้ตรงนี้ เนี่ยได้แล้วเก็บเลยเก็บเลยใครยังไม่มีใครยังไม่มี
พี่เก็บไว้พี่เก็บแล้ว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 
กระดาษอะไร ใบรับรองแพทย์เราจะขออ่านแป๊บนึงนะ
ไม่
ไหนไปรับรองแพทย์
ทุกคน
บอกไม่
ใจเย็นนะ
ไหนไปรับรองแพทย์
ไหนดูดิ หมายเหตุโรงพยาบาลเหยื่อรายงานว่าได้ยินเสียงในหัวและพูดถึงการเห็นร่างที่คล้ายเหมือนแพะสองเท้าหลังจากนั้นไม่นานผู้ป่วยบางรายรายงานว่าเสียหายไปย้ายผู้ป่วยทั้งหมดที่อยู่ในห้องพยาบาลเรือนจำ เอาล่ะดูเหมือนว่าลง
ไอ้สัตว์กูทำตาเหลี่ยไปเนี่ย
<laughs> ผมก็พากันแหละนะพี่มืด
สเลดสเลดจ๋าเลยนะ
เอาล่ะเราต้องเคลียร์ทั้งข้างบนให้หมดอ่ะ ตรงนี้มันก็ให้
ใช่ต้องเขียนมาลง
มันต้องหารหัสแล้วอ่ะเราต้องหารหัสจริงๆนะเฮ้ยแต่เรายังไม่เดินมาทางนี้ปะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่ เออตอนอย่างนี้
เตรียมตัวเตรียมตัว
ถึงละไมแล้ว
เตรียมตัวเอ้ยเราอยู่นี้เราอยู่นี่ป่ะอยู่นี่ป่ะ
อยู่นี่ด้วยอยู่นี่ด้วย
กว้างดีกว้างดี
อ้าวโอเคโอเค
เอาล่ะทุกคนใครเห็นประตูไกลก็ยิงยิงก่อนเลย เอาไอสัตว์มึงปิดประตูมันก็
แน่นอน
อ้าว
<laughs>
หายมึงไม่เห็นทางไกลดิไม่ใช่เปิดมาเจอนะ
เฮ้ย
ฮะไอ้เหี้ย
เฮ้ย
โอ้ยสตาร์ทไปแล้วไปไป
เก็บสงบแล้ว ไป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 
เอ้นิ่งแล้วไป
ไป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 
นี่จะครับตรงนี้เปิดได้ตรงนี้เปิดได้
หน่วยรักษาความปลอดภัย
เฮ้ย
เฮ้ย
เอกสาร
โอ้โหเอกสารอ่าน
โอ้ยกระสุนเตรียมตัว เก็บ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 อะไรอยู่ห้องนี้ก่อนดูแลก่อนคุ้มกันจ่าคุ้มกันจ่า อะไรดูสิมีหมายเหตุอะไรอีกเฮ้ยหมายเหตุเราเก็บจนครบแล้วนี่หว่าฉันเป็นหนี้เขาทุกอย่างที่เขาปล่อยให้ฉันเป็นอิสระเรากำลังถูกความครอบงำไล่ตามแต่ในที่สุดเราก็จะถูกนำทางไปสู่ความสว่างแล้วก็มีคำว่าตายด้วยไป
นั่นแหละที่สว่าง
หมายความว่าไงวะ เอาละ
สว่างเลยอ่ะ
ดูเหมือนว่าที่นี่จะไม่ปกติแล้วนี่มันงานที่เกินมือพวกเราดีหว่า
สว่างมืด
อย่างนี้ผมต้องฟ้องร้องแล้วพวกคุณถูกฝึกมาเป็นทหารไม่ใช่มาเป็นหมอผี
แน่นอน เดี๋ยวเป็นโตมาเถอะเลย
รับไม่ได้หาประมาณในโต๊ะถ้าเราเดินไปทางไหนอ่ะมันอาจจะมีกุญแจก็ได้ ไปอีกในห้องนึงว่ะข้างบนเราเคลียร์หมดเลยใช่ปะ
ใช่เราเคลียร์หมดแล้ว
มันจะมีข้างบนแล้วก็อะไรนะชั้นใต้ดินใช่ไหม
ใช่ชั้นใต้ดิน
โอเคทุกคนเตรียมตัว
นะ งั้นเราเคลียร์ชั้นนี้กันดีกว่า
เตรียมตัว เตรียมตัว แล้วมึงคิดว่าเคลียร์หมดยังหรือยังวะไอ้ลิง
ผมว่าน่าจะเคลียร์หมดแล้วนะ
โอเคงั้นเราต้องลงไปที่ห้องใต้ดินที่เป็นคุกสินะ ตอนนี้ใคร
เออ
มันมาแล้ว เข้ามาสิวะ
ทั้งหมดแล้วทั้งหมดแล้ว
มันนิ่งแล้วมันนิ่งแล้ว
ไอ้กลวงเอ้ยลงไปลงไปลงไป
มันนิ่งแล้วนิ่งแล้วนิ่งแล้ว
มีคริสตัลกันหมดหรือยัง
มีแล้ว
จ้ะ
มีแล้วมีแล้ว
ครบยังครบยัง หมดแล้วใช่ไหม
พี่ตามมียังอ่ะ
ครบหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
มีแล้ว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 
โอเคทุกคนไปที่มันเผาเลย
มันเผาได้เลย
เราจะได้เผาให้หมดจะได้เอ้ยนี่ห้องข้างนี่ห้องข้างเนี้ยเข้ายังไงอ่ะ
ไปทางไหนอะ
ต้อง
มันต้องมีกุญแจ
ใส่รหัสปะ
กุญแจกุญแจ
ชิบหายกุญแจเราต้องหา ดีๆ
กุญแจบันทึก
ตอนนี้เราต้องเอาไปเผาก่อนเปล่า ว่าเป็นเรื่องที่ดีเฮ้ย พลทหารตาม
ครับผม
เอ็งมีความชำนาญเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมวะฮะไอ้พวกผีเนี่ย
เรื่องพวกผีเหรอ อืมมัน
แน่นอน
นี่เป็นพี่อะ
ผมชำนาญมากเลย
เสียงมึงดูไม่มั่นใจเลย
ผีเนี่ย
โดยแถวบ้านพวกเองใช้อะไรปราบผีกันวะ
ไม่รู้
ข้าวสาร
โอเค
แย่
แต่มึงรู้ใช่ว่าที่นี่คือ USA นะฮะ
เลยแหละครับจ่าผมมาจากประเทศแผ่นดินใหญ่แต่ผมไม่รู้วิธีจัดการผีอย่างเงี้ย
โอเค ทุกคน
เอ
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
ใส่หมดยัง ใส่หมดยังใส่หมดยัง
กำลังไป
หมดแล้วหมดแล้ว
ผมกันมีนัด
เมื่อกี้รู้กระสุนมัน
อืม
เข้ามาสิวะ
อืม
เจอเกาสารเสกเนี่ย
มึงจะเอาลูกศิษย์
สาร
สามสิบเนี่ย
กูไป ผ่านศพกูไปก่อนโอเคโอเคผ่านไปได้เลยผ่านไปได้เลย
เด็กกล้วย เด็กกล้วยเสก ฮะ
<laughs> ไปยิงมันยิงมันดิ
เย้
ยิงมัน
เย้
ไม่นะพลทหารตัว
โดนแล้วหนึ่ง
ไม่นะ
เราต้องไปชุบแล้วสินะ
ไปชุบไปชุบเร็วไปชุบไปชุบ เร็วเร็ว ฮะ
เอ้ย
มันข้างต่อ
นะ
ไม่ใช่
ไม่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 
เอาล่ะ พวกมึงจำคุกได้ไหม
เออ
จำ
เฮ้ยแต่เหมือนภาพมันจะมืดขึ้นนะ
จำได้อยู่ ถ้ามันเปลี่ยนไป
ใช่ใช่มันมืดขึ้น
โอเคระวังให้ดีเห็นอะไรเรื่องแสงยิงเลย
เออลำบากแล้วกูทีนี้
มันมืดมากเลยจ๋าช่วยผมด้วย
กำลังไป
ใช่เรามาทางนี้แล้วก็เลี้ยวขวา
อย่ามาขวางทางเอานักเรียนกูมา
แล้วก็เลี้ยว แล้วก็เลี้ยวขวาตรงนี้
จะ
ขวา
นักเรียนกู
ช่วยผมด้วย
นี้ขวานี้
อยู่ไหน
พี่ตามชั้นหนึ่งชั้นสองอ่ะ
ไม่รู้จอจำ
อืมสั่นเลย
ไม่ต้องห่วงถ้าเราตายเราก็อยู่ในนี้ เราชุบได้อยู่ ระดมยิง
ไม่ต้องยิงก็ได้นะ แล้วเราสามารถสแปมได้เหรอ มันหายยังอะ
เดี๋ยวนิ่งแล้วนิ่งนิ่งแล้วนิ่งแล้วมันนิ่งไอ้
เฮ้ย เฮ้ยชิบหายแล้วไอ้ลิง
นิ่งเลย
เอาไม่นิ่งแล้วไม่นิ่งแล้ว
เอ้ย เอาละไปช่วยพี่ลุกไปช่วยพี่นัทไปช่วยพี่นัทลูก
นิ่งแล้วพี่
นั่นอยู่ไหน
นิ่งเลย
เนี่ยอยู่นี่ไง
เดี๋ยวอยู่ห้องนี้
ถึงแล้วไอ้ลิงจ๋อยังไม่ถึงเวลาของมึงมึงจะต้องกลับไปที่ลพบุรีไม่ใช่ที่นี่รีบไปเร็วรีบไป
โอ้ โอ้ย 40
อืม
วันฮาโลวีนกูอยากจะพักผ่อนแล้วก็ไป trick or treat แล้วก็ไปหลอกเด็ก
อะ
อะ
หมายถึง
จะ
trick or treat แล้วก็ให้ขนมเด็ก
อ๋อ
จ่าหนักกว่าเดิมอีกนะจ่าคำพูดเนี้ย
โอ้หมดแล้วจะ
โอเคอยู่มุมเดิมอยู่มุมเดิมมันมาแน่มันมาแน่ เตรียมกระสุน
มองไม่เห็นเลยจ้า
โอ้ยใช้สายตาสิวะ เราคือหน่วยได้คิดแท็กฟอร์ด
ก็ใช้อยู่จ้า
ยิงแล้ว
มันมาแล้วมาแล้ว
มาสิวะ
นิ่งไหมนิ่งไหม
มาสิวะ
ยังไม่สงบยังไม่สงบยังไม่สงบ ยังกับพี่อยู่ยิงต่อโอเคเอ้ยยัง
ไปไป ไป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 
เออห้อง
ถึงไอ้แล้ว
โอ้ทางแคบด้วยโอเคทุกคนเตรียมตัวเลย เตรียมตัวเลย
เตรียมตัวยิงแม่งเลยเตรียมตัวสแปมเลย
ตรงบันไดตรงบันไดเตรียมตัว มาดิ
เออ
มึงมาดิ
ไปนะจ่า
ไอโดน
กูโดน
โดนแล้ว
ไปช่วยจ่าไปช่วยจ่า
กูอยู่ข้างล่างกูอยู่ข้างล่าง กูอยู่ข้างล่าง โอ้
ไปช่วยจ่าดูนี่พวกเราทุกคน
อะไร
การจองฉันได้เลยเลยพิธา
กูไม่ได้ทำอะไรผิดกูที่กูบอก เล่นกับเด็กอ่ะมันกูไม่ได้อย่างนั้น
แหละ
ปล่อยกูออกไป
แต่ในห้องนี้จริงเหรอ
ผมไม่ได้กินเด็ก
ไม่เรา เดินมาผิดทาง
ผมไม่ได้กินเด็ก
อ๋อนี่ไงทางมันคล้ายๆกัน
โอ้
กูไม่ได้กินเด็กโว้ยปล่อยกูออกไป ไอ้ตามเดินมาดิ
เสร็จแล้วเราเลี้ยวขวา
ตายแล้วไอ้เหี้ยติดสัตว์เลย
เอาจ่าผมพูดว่าจ่านี่แหละในกรงอ่ะ
ให้พี่ดูแบบพี่ดูแบบ
เอามึงตายเหรอเอาเหลือแค่พี่ออมคนเดียวนี่หว่า
มันคนละที่กัน พี่ต้องกด M ดูแบบ
เชียร์แล้วคุณผู้ชม
เออ
ลูโม
เออ
ลูโมไรแรง
เออกูบอกกูตายกูตายช่วยกูด้วยเออ
จะบอกว่าตายหมดแล้ว
ตายไปแล้ว
Oh my god
เฮียละ โอ้โน มันชูสองนิ้วด้วย
เออ
มันบอกสู้ๆ
โอ้โหช็อต
Easy
โอ้โห โอ้
อืม
โอ้ กูกลายเป็นไก่ย่างวิเชียรเลย
ไม่เลย
Chased by Darkness
วิเชียนจัดอะ
เอาละเอาไหม
มันจบละ
มันรู้ได้ไง
<laughs> โอเค กระสุนเราหมด
เฮ้ยกูเจอแล้วหนึ่งกูเจอแล้วหนึ่งกูเจอแล้วหนึ่ง
ที่ไหนที่ไหน
นี่กูเจอแล้วหนึ่งเฮ้ยสองอันเลยสองอันเลยสองอันเลย
จำไว้ก่อน จำไว้ก่อน ที่ไหนที่ไหน
ไปไปไปเราเองเราเองพี่เองดิ
พี่ออม พี่ออมมาเร็ว มาเร็ว
พี่เองดิอ้าย
โอ้ย
ห้ามตายห้ามตายนะ
เหี้ยยิงจะหมดแม็กเลย
ไปเร็วไปเร็ว ทุกคนไปที่
ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้วเร็วไปไปไป
ที่เผาไปที่เผา
ไปเลยไปเลย
ครับครับจ่า
เลยไปเลยจำเลย
เรามาลบที่เผาด่วนปฏิบัติ
เลยให้มันรู้มั่งไอ้แพ้กินนมวัวมันผิดกฎหมาย
ไปไป พี่ออมเร็ว มาแล้วคมกันกูคมกัน
ให้เดี๋ยว รับ
ไปเลยไปไปไป
กู
เดี๋ยวเป็นโลกมนุษย์ให้จ่า
คมกันกูกระสุนก็หมดแล้วกระสุนก็หมดแล้ว
โลลิง มาแล้วเป็นโลกมนุษย์แล้ว
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ไป
สี่แอะ
เลยอยู่หกนัดไปเลย
เผา
ไอ้แพทโง่
เผาเลยเผาเลย
เย้
แค่กระจอกแค่ควาย บ๊ายบายบ๊ายบายรุ่นพ่อ
โอ้ ท่านหลอดแห่งความมืดจงรับไอ้ปัดซบนี้ไป
ยา ผู้เก่าเก่า
เย้
เฮ้ย
รู้ละรู้ละ
เย้
กำนำสไตล์
อยู่เต้นเลย
Damage to the spirit plane, the other
ยืนวิ่งเต้นเลย
อู้
spirits
ชื่อ
อู้
began to disappear.
เลย
เมื่อได้ถูก กำจัด
As part of the job,
เป็นส่วนหนึ่ง ของงานคุณคุณต้องลงนามในเงื่อนไข
you had to sign the terms for not disclosing case
มึงดูมันเต้นนะมึงดู
ที่ไม่ได้เปิดเผยข้อมูลเคส
information. Authorities treated the victim's reports as collective hysteria.
เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการ ต่อรายงานเหยื่อว่าเป็นการอะไรว่ากูอ่านไม่ทัน
Knowing that Barkana will not be the last bothers me.
ไม่รู้ ว่า จะไม่ใช่คนสุดท้ายกวนใจ ฉัน
But what makes me relieved is to know that when a new problem arises, you will be there.
แต่สิ่งนั้น ทำให้โล่งใจ และรู้ว่าเมื่อ เกิดปัญหาใหม่ขึ้น คุณจะอยู่ตรงนั้นโอเคทุกปัญหาเราต้องไป วู้
ลาออก หัวลาออก
<laughs>
กูกำลังงงเลยอ่านแล้วว่าทำไมซับกูไม่ขึ้น
โอ้ กี่มันโอ้เกือบเฮ้ยมันเกินครึ่งชั่วโมงปะวะ
เกิน
57 นาทีอะ
เกินเกิน
โอ้โห
เกิน
เอาว่ะ เอ้ยก็สำหรับนี้ก็ นะใครที่เข้ามาดูก็ชอบฝากกดไลค์กดแชร์ตัวใครกันด้วยนะเพื่อความคิดใหม่ๆใช่ไหมทุกคน
แล้ว
เอาล่ะก็
แล้ว
สุขสันต์วันฮาโลวีน
ก็ สุขสันต์วันฮาโลวีนจ้า
สุขสันต์วันฮาโลวีนนะทุกคนโอเคก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจ้า
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ไป
บ๊ายบายครับ
เจ
วู้เดี๋ยวเราได้กลับมาใหม่ไอ้ผีเหี้ย